สวัสดีครับวันนี้เรามาชม เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อคูณนะครับเหรียญนี้ออกปีสามห้านะครับนะมีถูกเนื้อ ถูกเนื้อก็จะหมายถึงว่าเป็นเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงินและก็เนื้อทองคำนะครับ อ่าดังนั้นคือเราจะมาพูดถึงเรื่องเนื้อทองแดงนะครับนะ เนื้อที่เราเคยเห็นกันทุกๆวัน เนื้อทองแดงมีอยู่สองผิวแล้วก็มีอยู่สองบอกนะครับนะอ่าง่ายๆเนาะสองผิวสองบอก ผิวมันมีอยู่ผิว ไฟกับผิวลมดำอ่าผิวดำกับผิวไฟอันนี้ก็เรียกว่าเป็นผิวไฟนะครับนะ ผิวไฟจะออกแดงๆแบบนี้ แล้วก็อีกผิวดำผิวลมดำอันนี้มีสองผิวและก็มีอยู่สองบอกมีบอกธรรมดากับบอกทองคำเหรียญนี้เป็นบอกธรรมดา เหรียญนี้เป็นบอกธรรมดาแล้วถ้าเป็นบอกทองคำเราเขาดูตรงไหนเขาดูตรงปากนี่นะครับนะถ้ามีเม็ดก้อนๆก้อนหนึ่งหรือสองก้อนอยู่ตรงปากนี้ ก็ถือว่าเป็นบอกทองคำนะครับนะดูตรงปากนะครับนะ เนี่ยถ้าปากเนี่ยมี ก้อนๆอยู่ตรงปากนี้ก็ถือว่าเป็นบอกทองคำนะครับนะถ้าไม่มีแบบนี้ ก็เรียกว่าเป็นบอกธรรมดานะ อันนี้วิธีการแยกบอกเนาะ ถ้ามีก้อนๆปากตรงปากนี่เป็นก้อนๆเรามาพลิกดูด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นกาก ตรงนี้ก็จะเป็นกากนะ เนี่ยตรงเนี้ย บริเวณเนี้ยบริเวณนี้จะเป็นขี้กาก อ่าตัวหนังสือก็จะเป็นเสี้ยนเสี้ยนเป็นเสี้ยนเสี้ยนนะตัวหนังสือก็จะเป็นเสี้ยนเสี้ยนนี่ถ้า ถ้าข้างหน้าอมหมากนะถ้าข้างหน้าอมหมากข้างนี้ก็ต้องเป็น อ่าขี้กาก ตัวหนังสือจะต้องเป็นเสี้ยนเสี้ยนเนาะ อ่าง่ายนะง่ายนะถ้าเป็นบอกทองคำคือเป็นบอกนิยม อ่าบอกนิยมเรียกว่าบอกทองคำถ้าบอกไม่นิยมก็เรียกว่าบอกธรรมดานี่เป็นบอกธรรมดานะครับนะนี่ บอกธรรมดานะ เอาละนั้นเรามาดูวิธีการดูเก้และแท้เขาดูยังไงนะครับนะ วิธีดูเก้และแท้ผมจะแนะให้ทันดูประมาณแปดจุดด้วยกันนะครับนะ ประการแรกเน้นเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ สำคัญมากตัวนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติธรรมชาติเราดูตั้งแต่ความเรียบร้อย ความเรียบร้อยผิวตึงไหม ผิวแห้งไหม มีขี้กากไหมเนี่ย อันนี้ก็คือดูความเรียบร้อยก็เรียกว่าดูธรรมชาตินะ จำตัวนี้ไว้นะครับนะความเกาได้ไหมความแห้งได้ไหมความตึงได้ไหม บวมไหมเราเน้นไปในทางนี้อันนี้จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ให้ท่านดูลายกระนกตัวนี้นะ ลายกระนกทั้งสองข้างเลยนะเนี่ย ร่วมทั้งไข่ป่านี่ด้วย นะ เป็นเม็ดเม็ดนี้จะต้องคมชัดและอยู่ในลายนี้ห้ามไม่ให้มีขี้กาก นะไม่ให้มีขี้กาก ลายแต่ละลายต้องคมชัดแน่นตึงนะ เม็ดไข่ปลาเนี่ยต้องเวียงวิ่งเป็นแถวสวยงาม ไม่แตกไม่ไม่เลอะไม่ติดกันนะอ่าดูมันเป็นยังไง เนี่ย เนี่ยลายกนกตรงนี้นะครับสำคัญมากนะ ถ้าของเก้มาเนี่ยมันจะเละนะครับนะของเก้มามันจะเละมันไม่คมอย่างนี้นะ ส่วนเม็ดไข่ปลาเนี่ยถ้ามาวิ่งมาแตก อ่าแตกติดกันมาก็ถือว่าจบเหมือนกันนะครับนะ ดังนั้นต้องระวังจุดนี้นะอ้าวทำไมมันไม่ชัดล่ะ เนี่ย ต้องคมชัดอย่างนี้นะครับนะ ต้องคมชัดอย่างนี้นะดูได้นะชัดนะ เนี่ยเห็นไหม ห้ามไม่ให้เละไม่ให้แตกนะครับนะ เนี่ย ไหลกระนกเนี่ยก็ต้องคมชัดแน่นอย่างนี้นะอันนี้จุดที่สอง จุดที่สองต้องเป็นเป็นไปตามนี้นะครับนะ อ่ะเรามาดูจุดที่สามให้ท่านเพ่งมาตรงที่ใบหน้าหลวงพ่อเลยนะตรงนี้เลยนะ ตรงเนี้ยฝั่งนี้นะฝั่งขวานะ จะมีเม็ดไฝอยู่สามเม็ดเวียงวิ่งเป็นแถว คมชัดนะครับนะเม็ดไฝตัวนี้สำคัญนะมีทุกบอกนะครับนะมีทุกบอกนะ อ้าว เหรียญนี้ไม่สวยนะครับนะเหรียญนี้ไม่สวยแต่ผมก็ก็ทำคลิปแนะนำนะครับนะ อ่าเนี่ยเม็ดไฝตัวเนี้ยสำคัญนะครับต้องมีนะครับนะต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้นะครับนะต้องมีสถานเดียวเท่านั้นนะครับนะเอาทำไมไม่ชัดวะ อ่าต้องมีนะครับนะโอ้ย เป็นยังไงเนาะ เนี่ยต้องมีนะเม็ดไฝนะ อ่าเห็นไหม อ่าปึ๊บมาต้องมีนะครับต้องคมชัดนะครับนะพยายามสังเกตดูใบหน้าของท่านนะครับนะ ดูเส้นหน้าผากเนี่ยก็อ่าเป็นเส้นๆเป็นแท่งๆอย่างนี้นะครับนะ อ่าอันนี้เป็นจุดที่สามมาดูจุดที่สี่ ยันคำว่ามิตรงเนี้ยจะต้องมีเส้นแตกมาตรงนี้นะแตกวิ่งมานี้นะ มิอันนี้ยันมิมีเส้นแตกไปทางนี้แล้วก็มีเส้นวิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับนะ อ่าดูต้องต้องคมๆนะครับนะ เนี่ยต้องคมๆเห็นไหม เห็นไหม วิ่งออกมาด้านขวานี่เราก็วิ่งขึ้นตรงไปข้างบนเห็นไหม เหรียญนี้ไม่สวยนะครับนะเหรียญนี้ไม่สวยอาจจะถูกล่างมาหรือถูกเช็ดผิวมาหรืออะไรสักอย่างนะครับนะ แต่แท้แน่นอนนะครับนะแท้ดูง่าย อ่านะชัดเจนนะครับนะจัดชัดเจนนะจุดที่สี่ดูตัวมิมียัน อ่ายันมิตรงนี้มีแตกมาขวาวิ่งมาหาเนี่ยสุดตรงสังคาแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนนะ อ่ะเรามาดูจุดที่ห้ากัน จุดที่ห้าให้ท่านเพ่งมาตรงนี้นะครับนะตรงนี้ ตรงตรงตรงแข้งตรงนี้นะแข้งตรงนี้ จะมีเส้นคมๆอยู่ตรงนี้นะ เส้นวิ่งคมๆนะครับนะ ถ้าเป็นของเก้มันมันไม่วิ่งอย่างนี้นะครับนะของเก้นี่มันจะมาเท่าเท่ากับขาเลยนะมันไม่คมอย่างนี้ด้วยครับนะ เนี่ยคมปิดเห็นไหม อ่าอันนี้เป็นจุดที่ห้านะครับนะ ต้องมีต้องคมนะครับนะต้องมีต้องคมด้วยอ่ามาดูจุดที่หกนะครับนะมีทุกเหรียญนะครับนะ คำว่าพระญาณวิทยาคมคำว่าพระญาณตรงนี้นะครับ ดูส้มส้มไหนเนี่ยขอบไหนเนี่ยนะครับนะจะมีเส้นขนแมววิ่งพาดข้างนอกนอกนอกขอบนี่นะนอกนอกเส้นนี่นะ วิ่งพาดคมปิดนะครับนะวิ่งวิ่งเลาะเลาะนี่นะอ่ะมาดู วิ่งยังไงมาดูต้องมีนะครับมีทุกเหรียญนะ นี่เห็นไหม พระยานแล้วก็มีเส้นเห็นไหมคมๆเห็นไหมเส้นที่ซ่อนอยู่กับขอบเห็นไหม อ่าต้องมีทุกเหรียญนะของเก้ไม่ติดนะครับนะของเก้ไม่มีนะ อ่าจำไว้ว่าของเก้ไม่มีนะอ่าดังนั้นต้องคมคมแบบนี้นะครับนะอ่า มาดูต่ออ่าดูจุดที่ หกไปเลยพลิกมาด้านหลังเลยครับ แฟบ พลิกมาด้านหลัง ท่านเห็นตรงนี้ไหมคำว่า ห้า ตุลาคมคำว่าห้าหรือสี่ ห้าตุลาคมจะมีเส้นขีดขึ้นอย่างนี้นะ อ่ามีทุกเหรียญนะครับนะมีมีทุกเหรียญนะ ถึงแม้ว่าเหรียญสึกเหรียญไม่สวยขนาดสี่เนาะสี่ตุลาไม่ใช่ห้า คำว่าสี่ตุลาเนี่ยต้องมีเส้นที่วิ่งทะลุ เส้นที่วิ่งขึ้น ไหนล่ะ เนี่ยอ้าวหาย นี่นี่นี่นะ เนี่ยเส้นอ่ะมันมันเหรียญนี่มันมันมันไม่สวยแต่เส้นก็ยังเห็นเห็นไหม สี่ตุลาเนี่ยเห็นไหมเส้นเส้นที่วิ่งขึ้นจากข้างล่างไปสู่บนนั่นน่ะวิ่งพาดบนหัวต่อเต่าไปเห็นไหม อ่าในขนาดเหรียญเปื้อนแล้วนะยังมองเห็นนะ อ่าถ้าเหรียญไม่เปื้อนนี่จะวิ่งคมปิดเลยนะครับนะ อ่าอ่าดังนั้นจุดที่เจ็ดก็ผ่านไปแล้วเรามาดูจุดที่แปดเลยนะครับ จุดที่แปดท่านต้องระวังตรงนี้นะครับนะตรงนี้ ตรงเนี้ยขาพัดยศตรงนี้ห้ามไม่ให้มีเนื้อ เนื้อเกินอยู่แถวๆตรงนี้นะห้ามไม่ให้มีเนื้อเกินนะครับนะถ้าเกินตรงนี้เกทันทีเลยนะครับนะ ดังนั้นเส้นตรงนี้จะต้องวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยปกติของมันแต่ถ้ามีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้เก้เลยนะ ห้ามไม่ให้มีนะครับนะ ถ้ามีก็คือเก้ถ้าไม่มีคือแท้ อ่าดังนั้นก็คือเหรียญนี้ ไม่มีนะครับนะดังนั้นฟันธงได้เลยแท้ แท้แน่นอนนะแท้แน่นอน อ่า เอาจุดอีกจุดหนึ่งครับว่าขอบตัด ขอบตัดเนี่ย เหรียญนี้มันดูไม่ออกแล้วเนาะอ่าเหรียญนี้มันดูไม่ออกแล้วแต่ก็ยังพอให้รู้ ขอบตัดที่จะต้องตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกออกอย่างนี้เห็นไหม อ่าเหรียญเลื่อนเนี่ยถ้าเราเป็นเราดูง่ายเห็นไหม ฉีกอย่างนี้นะทั้งสองฝั่งนะ อ่าอันนี้อันนี้ก็คือเหรียญเหรียญเหรียญซึกแล้วนะผมก็ฝืน ทำเพื่อแนะนำความรู้เนาะเพราะว่าเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยหายากนะครับนะ จะสวยไม่สวยจะอะไรประมาณไหนพอที่จะทำให้เข้าใจกันได้ก็ทำนะครับนะ สำคัญจุดตายมันอยู่ตรงนี้ตัวตัดเนี่ย แต่เหรียญนี้มันมันไม่สวยนะครับนะต้องขออภัยนะเนี่ยแต่ก็ยังเห็นเห็นไหม เนี่ย จุดตายตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ ตรงนี้นะครับนะตรงเนี้ยจะมีขีดเป็นใหญ่ๆเป็นแท่งๆอยู่ตรงนี้นะ อ่าแต่นี่มันมันมองมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะ นี่เห็นไหม ที่เป็นแท่งๆเนี่ยเห็นไหม เอาไปไหนแล้วเว้ยเออเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มีทุกเหรียญเลยนะครับนะมีทุกเหรียญนะ อ่าดังนั้นเนี่ยแค่เก้าจุดนี้เองนะครับนะเก้าจุดนี้ท่านจับได้เลยเหรียญเลื่อนนี่ไม่ผิดแน่นอนนะครับถ้าท่านดูให้มันเหมือนมันเหมือนเหมือนตำหนิที่เหมือนที่ผมว่าเนี่ย เหมือนที่ผมนำเสนอเนี่ยครับท่านจับได้เลยไม่เก้แน่นอนนะครับนะไม่เก้แน่นอนแต่ถ้าเมื่อท่านจำจุดนี้ไม่ได้เนี่ยโอ้โหสับสนวุ่นวายนะครับนะจับผิดจับถูกงมเข็มในทะเลอีกเหมือนเดิมนะครับนะ เอาดังนั้นต้องขออภัยนะครับนะอาจจะตกทางภาษาสักหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะคงจะไม่ ถือโทษ โกรธแค้นกันนะครับเนาะ เเราก็จะพยายามที่จะให้ชัดเจนที่สุดทางภาษาและก็ทางการนำเสนอนะครับนะ เอาดังนั้นถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ